สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับดร.นายแพทย์มโนเหล่าหาวนิช ที่ปรึกษากรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรและ ผู้อำนวยการสถาบันคานธีมหาลัยรังสิต ในประเด็นที่ว่าหมอชีวก เป็นใคร เป็นหมอที่เก่งด้านไหนแล้วในพระไตรปิฎกเขียนว่ายังไงครับดร.
ครับ ในพระไตรปิฎกมีการเล่าเรื่องนะครับชีวกะโกมารภัจจ์
ครับ
ว่าเป็นแพทย์หลวง
ครับ
นะครับ อยู่ในกรุงราชคฤห์อันนี้แน่นอน
ครับ
นะครับมีแน่นอนมีแน่นอนมีตัวตนแน่นอน
มีแน่นอน ครับ
แต่ในแพทย์แผนไทยก็ถือว่าท่านเป็นแพทย์ประจำตัวพระพุทธเจ้า
ครับ
นะครับ แน่นอน
ครับ
และจะพระพุทธเจ้าเสด็จไปไหนก็จะเสด็จตามไปด้วย
ครับ
จะไปตามด้วย
ครับ
ถูกไหมฮะคล้ายๆว่าแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของแพทย์แผนไทย
ครับ
ก็จะถือว่าแพทย์แผนไทยนี่มาจากท่านแหละ
ครับ
ความจริงไม่ใช่ จากในพระไตรปิฎกที่เราทราบเนี่ยนะฮะคำว่าเอาคำว่าชีวกะโกมารภัจจ์ก่อน
รากศัพท์
รากศัพท์ชีวกะแปลว่ามีชีวิตอยู่เนื่องจากเขาไปเจอทารกเนี่ย มีแร้งมาลุมอยู่ทารกเป็นแล้วก็พระเจ้าท่าสูก็ไปถาม นี่เป็นตำนานนะ
ครับ
บอกว่าเด็กนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหมหมาเล็กก็บอกยังมีอยู่ก็เลยเรียกว่าชีวกะ
ครับ ครับ
เลยรับมาเลี้ยงในวัง เขาบอกเป็นลูกของนางโสเภณี
ครับ
ในเมือง
ครับ
แล้วก็ ถือว่าในพอชีวกะเติบโตมาในวังก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ย ต่อไปจะทำอะไรดี จะมีอาชีพอะไรดี
ครับ
ก็เลยหนีออกจากวัง นะฮะ ไปอยู่ที่ไปเมืองตักกศิลา
ครับ
เมืองตักกศิลานี่มีจริงนะฮะ ปัจจุบันก็มีแต่ซาก
ครับ
อยู่ในปากีสถานผมเคยไปมาแล้ว
เมืองตักกศิลาเป็นเมืองนะครับไม่ใช่เป็นสถาบันหรือเป็นหมู่บ้าน
เป็นเมืองเป็นเมือง
เป็นเมือง
เป็นเมืองเป็นเมืองซึ่งมีผู้รู้อยู่เยอะ
ครับ ครับ
ตักกศิลาเนี่ย ก็มีนักวิชาการเก่งๆเยอะ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนที่นั่น
ครับ
แล้วก็ไปตอนสุดท้ายเนี่ย ก็อาจารย์ก็บอกว่าให้เดินเข้าไปในป่าสิ ให้ไปดูว่าพืชชนิดไหนเนี่ยที่เป็นยาไม่ได้
พืชชนิดไหน
เพื่อนๆ
พืชชนิดไหนที่เป็นยาไม่ได้
ใช่ใช้เป็นยาไม่ได้
ครับ
ชีวกะก็เดินไป ก็เอ๊ะอันนี้ก็เป็นยาได้อันนั้นก็เป็นยาได้นู่นก็เป็นยาได้ทำนู่นทำนี่ เดินออกมากลับออกมามือเปล่าในเพื่อนก็ออกมาใส่
มือเปล่า
เอาพืชมาเป็นกระบุงเลยว่านมาเป็นกระบุงเลย
ครับ
บอกว่าอันนี้เป็นยาไม่ได้ อาจารย์ก็บอกว่าจบหลักสูตรแล้ว แต่ทุกอย่างเป็นยาได้หมด
ครับ
ชีวกะก็เดินทางกลับมาแล้วก็ขณะที่กลับมานั้นก็มีไปช่วยเศรษฐีที่เขาปวด เป็นโรคปวดหัว
ครับ
แล้วก็ผ่าเอาพยาธิออกมา2 ตัว
ตอนนั้นมีการผ่า มีการผ่าตัด
ผ่ากะโหลกการผ่ากะโหลกมนุษย์มีมานานแล้ว
การผ่ากะโหลกมนุษย์มีมาตั้งแต่มีมานานแล้ว
มีมานานแล้วฮะ
ครับ
แล้วก็มีหลักฐาน
วิธี
ตั้งนานมาแล้ว
ครับ
แต่ผ่าด้วย จุดประสงค์แตกต่างกันไป
ครับ
นะครับ แต่ก็มีบอกในพระไตรปิฎกก็บอกว่าชีวกะเนี่ย ก็ไปผ่านั่นเป็นคนไข้รายแรกของท่านจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้พออยู่ใน พอโกมารภัจจ์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นามสกุลนะ
ชีวกะโกมารภัจจ์นี่เป็นชื่อเดียวกัน
ไม่ใช่
โก
ชีวกะ ไม่ใช่นามสกุล
ชีวกะ
โกมารภัจจ์เนี่ยเป็นตำแหน่ง
เป็นตำแหน่ง
ครับเหมือนกับนั่นเหมือนกัน
ครับ
วัสการพราหมณ์
ครับ
นั่นคือตำแหน่ง
ไม่ใช่ชื่อ
ไม่ใช่ชื่อ
ครับ
วัสการะแปลว่าผู้ทำฝนหรือ rainmaker
ครับ
นะครับ
โกมารภัจจ์นี่เป็นอะไร
โกมารภัจจ์มาจากภาษาสันสกฤตเกามารภัจจะ
แปลว่า
แปลว่า pediatrician แปลว่าหมอเด็ก
หมอเด็ก
อะ คือไม่ได้เก่งทางด้านการผ่าตัดอย่างที่บอกหรอกครับ
ครับ
แต่ท่านเก่งในการดูแลกุมาร
กุมาร
คือเด็ก เป็นหมอเด็กในวัง
ครับ
พระเจ้าอชาตศัตรูแค่นั้นเอง
นี่ถ้าแปลตามรากศัพท์เดิมนี้ก็คือเป็นหมอเด็ก
เป็นหมอเด็กเท่านั้น
แล้วทำไมมาแปลงเป็นหมอ สมุนไพรหมออะไรเยอะแยะไปหมดครับ
ใช่นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นแต่เรื่องการชำนาญเรื่องสมุนไพรเนี่ยผมว่า มีส่วนจริง
มีส่วนจริง
แล้วคงเป็นแพทย์ที่มีฐานะดี
ครับทำไมดรคิดว่าเป็นแพทย์ที่ฐานะดี
เป็นแพทย์ในวัง อ้าวมีเจ้าของสวนมะม่วงใหญ่
อ๋อมีเป็นเจ้าของสวนมะม่วงใหญ่ครับ
ในสามัญญผลสูตร ใช่ ที่พระเจ้าไปบำนักที่นั่นแล้วชีวกะเนี่ยก็เข้าใจเรื่องสรีรวิทยาเรื่องอะไรเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปเจอภิกษุอยู่3 รูปซึ่งจำพรรษาอยู่ในถ้ำ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีร่างกาย ผ่ายผอมผิวค่อนข้างจะออกเหลือง
ครับ ครับ
ท่านก็แนะนำให้ภิกษุเหล่านี้ออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วประกาศทูลพระพุทธเจ้าว่าเนี่ย เจอพระ3รูปเนี่ยอยู่ที่ในถ้ำ แล้วก็เลยแนะนำอย่างนี้พระเจ้าก็ดีแล้ว
ครับ
ขอให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะงั้นในพระวินัยไม่มีข้อห้ามภิกษุออกกำลังกายเลยแม้แต่น้อย
ในพระวินัยปิฎก
ไม่มีเลย
ไม่มีข้อห้าม
ไม่มีข้อห้ามภิกษุออกกำลังกายได้หมด
ถ้าออกกำลังกายไหนนี่หมายถึงว่าเล่นกีฬาดิ
ก็ใช่อาจจะไม่ได้เล่นเป็นเกมแต่ว่าออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
อาจจะ ครับ
อาจจะเล่นโยคะแกว่งแขน ออกกำลังกายที่ได้เหงื่อ
ไม่ได้ห้ามนะครับ
ไม่ได้ห้ามให้สนับสนุนด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ
เป็นสิ่งจำเป็น เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รู้ชัดในสมัย 2,600 ปีที่แล้วอะว่าเป็นคุณกับร่างกาย
ครับ ครับ
นะฮะ
หมอชีวกในการศึกษาการแพทย์ระดับโลกเนี่ยเขามองว่าไงครับ
คือไม่มี เขาไม่ได้ตีความเหมือนคนไทย คนไทยก็นึกว่าเป็นฤาษี
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแพทย์ประจำตัวพุทธเจ้า
ครับ
ใช่ไหม ไปหาในมหาปรินิพพานสูตรนี่ไม่มี ชีวกะตามเสด็จที่ไหนเลยไม่มี
ไม่มีเลย
เลย
โอเคหมอชีวกเข้ามาเมืองไทยตอนไหน
ก็เข้ามาพร้อมพุทธศาสนา
ครับ
นะฮะแล้วก็เนื่องจากอิทธิพลของพุทธศาสนาเนี่ยก็ทำให้แพทย์แผนไทยเนี่ย ก็เชื่อว่าท่านเนี่ยเป็นบรมครูทางการแพทย์
ครับ
เป็นผู้ให้กำเนิดวิชาแพทยศาสตร์
ครับ
นะครับ ความจริงไม่ใช่ เรารู้ว่าวิชาแพทยศาสตร์ในอินเดียนี่พัฒนาไปไกลมาก
ครับ
นะฮะ แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้เชื่อแบบแพทย์ตะวันตกเลย
ครับ
เขาเรียกว่าอายุรเวท
ครับ
เป็นคัมภีร์สำคัญมีอยู่สองคัมภีร์ครับจารกะสังหิตา กับสูสูสังหิตา
คำว่าอายุรเวทเนี่ยเป็นภาษาอะไรครับ
จะ ภาษาสันสกฤต
เป็นอายุรเวทเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤต
อายุรเวทะความรู้ทางด้านอายุ
ครับ
ทำยังไงจะมีอายุที่ยืนแข็งแรงนะฮะ
ครับ ครับ
อายุรเวทก็เป็นวิชาที่ว่าด้วยทำยังไงให้
อายุยืน
ใช่ครับ แล้วต่อมาก็มีคัมภีร์อยู่สองคัมภีร์คัมภีร์หนึ่งก็เป็นทางด้าน medicine ทางด้านการแพทย์
ครับ
เรียกจารกะสังหิตา
ครับ
คำว่าสังหิตานี่ถือว่าสูงมากนะ
ครับ
เท่าเกือบ เท่าพระเวทเลยอ่ะ
ครับ
อีกฉบับหนึ่งสุสูสังหิตา
ครับ
สุสูสังหิตานี่ก็ว่าด้วยเรื่องการผ่าตัด
ครับ
แพทย์อินเดียเนี่ยมีอุปกรณ์ในการผ่าตัดเยอะมากมีดเล็กๆเนี่ยคมกริบเลย
ครับ
วิธีการผ่าตัดหมออังกฤษศตวรรษ19ต้องไปเรียนจากหมออินเดียเลย การผ่าตัดจมูก
ครับ
และทำให้เกิดวิชาผ่าตัดตกแต่งศัลยกรรมความงามเกิดขึ้น
ครับ
อินเดียทำมานานละ แล้วมีการใช้ปัสสาวะโคอ่ะ
ครับ
ฉี่วัวเนี่ยนะครับ มีแอมโมเนียสูงมากใช้ฆ่าเชื้อโรคเขารู้จักวิธีการใช้ยาเชื้อโรค
ครับ เขารู้จักวิธีการใช้ชีวัวมาเป็น
ใช่
พันปี
ใช่ แล้วในประเทศไทยก็ นึกว่าคำว่าปูติมุตตกะเนี่ย
อ่า
ว่าน้ำมูดเน่าเนี่ย
อ่า
คือน้ำมูดของคน
อ่า
ไม่ใช่ ของวัว
ไม่ใช่ ของวัว
นะฮะ เป็นน้ำปัสสาวะของวัว
ครับ
ของโค
ครับ
ไม่ใช่ของคน
ที่ที่
ปัจจุบันเนี่ย
ที่ความเชื่อเรื่องการดื่มฉี่ตัวเองเนี่ย
ใช่ไม่ใช่เลย เพราะงั้น ยาเนี่ยในอันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกที่บอกนะ
ครับ
ยาเนี่ย ยาดองน้ำมูดนั้นไม่ใช่
เน่า ปัสสาวะละคน
ปัสสาวะโคน ปัสสาวะโคเพราะมันมีแอมโมเนียสูงมันฆ่าเชื้อโรค
โห แอมโมเนีย ครับ
ครับ
เออ <laughs> คือความผิดเพี้ยนในการแปลเนี่ยคือเขาไม่รู้จริงๆคือหรือเขาเชื่อตามครูบาอาจารย์
รู้จริงๆ เขาก็เชื่อตามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ตีความอย่างนี้ก็เชื่อตามนั้น
ครับ
เอาวัวมาตวงไม่ใช่ฉี่ตัวเองอ่ะ
ครับ
ฉี่วัว แพทย์แผนไทยบางคนเนี่ยแพทย์แผนไทยมาทางเลือกอ่ะนะครับ
ครับ
เคยก็ลองทดลองดื่มปัสสาวะตัวเองนึกว่ามันจะดีขึ้น
ตัวเอง ครับ
ปรากฏว่า ดื่มแล้วมันเป็นของเสียไง
มันเป็นของเสีย
หลวงพ่อชาสุวัตโธเล่าให้ผมฟัง
ครับ
นะครับ
ตอนที่พระอาจารย์ยังบวชอยู่
ท่านทดลอง ไม่ตอนนั้นผมเป็นนิสิตแพทย์
ครับ
พา พระธรรมทายาทไปอยู่กับท่าน
ครับ
2 เดือน ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าท่านหลอกทดลอง
ดื่มฉี่ตัวเอง
ดื่มฉี่ตัวเอง
ครับ
ดื่มปุ๊บ เราก็จะขับปัสสาวะ
ครับ
ยิ่งดื่มปัสสาวะยิ่งมากยิ่งมากยิ่งมาก
ครับ
จนต้องเลิกอ่ะเพราะมันเป็นของเสีย
ครับ
พอมันแอบสอบเข้าไปใน ลำไส้ใช่ไหมฮะในกระเพาะอาหาร
มันก็เสียอยู่แล้ว
เราร่างกายก็รีบขับออกมารีบขับออกมาไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ
ทำไมไม่มีคนพยายามอธิบายเรื่องนี้ว่าน้ำมูดเน่าเนี่ย มันฉี่วัว
นะ เพราะเขาไม่รู้ไง
ครับ
เขาไม่ได้อ่านจารกะสังหิตา
ในอินเดียใช้น้ำตัวนี้อยู่ไหมในอินเดีย
ใครนะ เขาก็ยังใช้น้ำบัวอยู่
ครับ
อุจจาระวัวเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะ
ในอินเดีย
บัวตัวหนึ่งเนี่ย มีเทพเจ้ากี่องค์รู้ไหม
ครับ
ก็ไปสิงสถิตอยู่
กี่องค์ครับ
33 โกฏ
จำนวน33โกฏนะครับไม่ใช่33ตน
33 โกฏ
ครับ
แล้วก็เทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือพระนางลักษมี
ครับ
พระนางลักษมีอยู่ที่ไหนฮะ อยู่ในขี้วัว
อยู่ในขี้วัว
ใช่ มันขี้วัวเป็นการสองศักดิ์สิทธิ์
ครับ
พระนางลักษมีอยู่ในนั้น
ครับ
คนอินเดียถึงชอบขี้วัวมากก็ยังไปแปะข้างผนังนะฮะให้มันแห้งมาทำฟืน
ครับ
เวลาประกอบพิธีอะไรก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ก็ใช้ขี้วัวนี่แหละ
ขี้วัว
นั่นแหละครับ
ครับคลิปหมอชีวกโกลมารภัจจ์เป็นใครกับดร.มโนแค่นี้ครับสวัสดีครับ